น้ำตาลก่อน สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขทุกคนเด้อเนาะเลยมาพบพอกับสองพิมพ์พาแซ่บคือเก่าเนาะ เลยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเนาะ ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเนาะเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ เลยมื้อนี้ก็ สิมากินข้าวกินปิ้งย่างหมู่สิมาหาเนาะเราก็เลยทำแบบนั่งท่าอยู่ว่าเออสิมาฮอดจักโมงอิหยังประมาณนี้นะ ก็เฮ็ดห้องแล้วก็เฮ็ดอันพวกหมูแบบหมักหมูหมักหยังท่าเรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ ยังแต่แบบว่า ต้องไปตลาดอีกรอบหนึ่งเนาะจะไปซื้อปลาอีกเนาะเพราะว่าปลาเรายังบ่ได้ไปซื้อเลยเนาะ ต้องไปซื้อปอกซื้อปลาอีกต่างหาก แต่ว่าพวกแบบว่าพวกหมูพวก ปลาหมึกเอยแล้วก็กุ้งเอยเราไปซื้ออยู่อั่น แมคโครมาแล้วเนาะ ปลาปลานิลปลาหยังสิมาเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบก็คือ ต้องไปอีกรอบใหม่มาสบายดีแน่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมีหมู่สิมาเล่นน้ำเนาะ หมู่เพิ่นพุ่นเนาะ
ไปเดี๋ยวเราถาที่มาฮอดจักโมง มาแล้วมาแล้ว ต้มปลา อันนั้นห้องน้ำเนาะ ก้อยปลาเลย ขอได้เด้อ อือหือกลิ่นข้าวคั่วแบบ หอม ไปข้างนอกต่อ มาแล้วมาแล้วเยี่ยมแน่เยี่ยมแน่
ประเทศไทยบ่มีแล้วตำบักหุ่งใส่น้ำตาล
เอ้าอย่างว่ามัน
เอ้า ตกใจ
อันนี้ฮาซาลินตัวนี้ เป็นย่างย่าง
ส่งไอ้เจเบิ่ง
ย่างปลาหมึกฮะ
ไปจากสีลง YouTube
ลง YouTube ดินี่
สิเอาลง YouTube นะ
อันนี้ ปลาหมึกอันนี้กุ้งว้าว
ว้าว
นี่ข้างนอกนี่มันแจ้งๆ
เอ้ยแป๊บซี่แป๊บซี่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ สมสมนะเป๊ปซี่สมสมเด้อ
เอ้า
นี่โอ้ยอาหารเฮาพันแดวได้นี่
อย่างนี้อย่างกุ้งก็อย่าง
แปดคน
แม่นเด้อ
ปลาหมึกนี่โอเคแล้วป่ะเนี่ย
ตัวนี้
โอ้อย่างหมอกอย่างหมูนี่เซฟเซฟเซฟ
ใหม่ก็
เซฟกระทะเหล็ก
ใช้ภาษาลวง
เซฟกระทะด้วย นี่ หั่นหั่น
เรือดอกหมูไปต้ม
ตำคุงไปจะแซ่บจะแซ่บมึงไง
เอาเมื่อนี้มันสุกแล้วเนาะ เอาต้มไปแล้วเนาะ
อันนี้ต้ม
ปลาหมึก
ย่างเด้อปลาหมึก
บ่
แม่นปลาหมึกซื้อในแมคโครเด้
มันบ่ทันต้มนี่
<laughs> อืมไปข้างในแล้วบัดนี้นี่สาวๆเฮาไม่ครัวไม่ครัว
ในครัว ในครัวครัวป่า
นี่เติมอีกอืม
เฮ้ย เราก็เห็นนะ ก้อยกุ้งโอ้นึกอาชีพก้อยกุ้ง
เอาก้อยกุ้ง อุ้ยก้อยกุ้งมาแล้วแล้วมาก้อยกุ้งอ่ะก้อยกุ้งกับก้อยกุ้ง
ก้อย
ก้อยกุ้งจ้าหาเบาไประบาดนี่ แล้วก็เด้อนี่เด้อดีไฟสีขาวๆค่ะเด้อ เอาใส่ช่องถ้วยบ่เอาเด้อจาน
จานเดียว
โอ้ นี่เด้อบนบนดีไฟเด้อสีขาวๆค่ะเด้อ นี่บนสีขาวๆเด้อบนดีไฟนะเออๆบอปิดสีแดง ดีดี ทุกระบบ บ่ทันได้ ไปก่อนเด้อว้าวหาเฮา เบิ่งอ่ะหมูมาซ้ำเบาจะมามาเฮ็ดหมูมาเฮ็ดเฮ็ดกินให้กินเนาะ มาแล้วมาแล้วว้าว
ที่เฮ็ดสีอย่างเดียวที่
ผมเคยผู้ชายกินนี่ก็ได้ เมียคนเป็นอย่างนี้
สีอ่อนเลย
นี่อันเดียวกันกับเรานะวะเฮ้
อ่อน
อันเดียวกันใจไหม
สองคนเลย
มันบ้ามันสี่เห็นหน้าของตัว
มามาซิมซิมซิม
มันสุกแล้วเนี่ยมันบ่มีเหลือ
อืม แดดแดด ย่างกุ้งต่อบัด โอ้โห
อยากกินต่อ
สาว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 
เออเขาบ่ทันเขาสิเมื่อง่ายบ่ฮะ
ไปเบิ่งห้องกินบัดนี่ โอ้โห กินเลยกินเลย
มานั่งดิ
นั่งอยู่เนาะ โอ้ขอโทษขอโทษสินั่งอยู่นี่ดอก
โอเค
นี่ โอ้ยยังติดฉัน
อันนี้ ทั้งฝา
ใช่เลยถวยเขาขีดใส่
มากินข้าวกินข้าวเช้าข้าวเพลนอยู่นำกันเลยเนาะ อืม มวนเป็นยังมวนเป็นยัง ก็สิมาหาตำมะคุงน้ำดาวพี่ดอกข่อย
เปีย
เนาะนั่งจอนั่ง เอากินเถอะ ก็อัพวิดีโอซื่อๆ อ่า โอ้โห แซ่บๆลงกันนะพี่น้องเด้อ กุ้งกุ้ง
อยากได้กิน ที่ยูทูบเบอร์มากันแน่เลย คนอื่นกินเบิดแล้วเราก็จะได้กิน อยากมาเบิ่งยูทูบแม่น แบบพกใต้กล่องที่แบบไทยให้คือน้ำลายไป